เดินออกกำลังกายใน ช่วงเช้า หรือช่วงเย็น ทุกๆวันที่พระอาทิตย์กำลัง สาดส่องแสง ทุกๆวันที่เสียงของ วิหกนกกา เสียงของแมลงและป่า มันกำลัง ซาบซ่าน ออกจากหัวใจของเรา มันคือความรู้สึก ที่เราเสมือนหนึ่ง เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ไม่มีเงื่อนไขกับตัวเองไม่มีข้อแม้กับชีวิต แค่รู้สึกกับความหมายของการใช้เวลา อยู่กับความสงบ อยู่กับความเป็นตัวเองอย่างแท้จริงเราจะรู้สึกกับ คุณค่า และความหมายของชีวิต ได้อย่าง ชัดเจน